โหคลิปนี้อาจจะเปิดเรื่องแบบกากๆหน่อยนะผมเพราะว่าเราก็มาทำแนวใหม่กันนะผมแนวที่ผมอยากทำก็คือแนว ที่ชื่อว่า อยู่ช่วงทำอาหารนะผมวันนี้ก็ เจอเรื่องอะไรมาเยอะนะผมก็ อยากทำอาหาร แก้เครียดนะผมวันนี้เราอยู่ช่วงทำอาหารกับผมนะคิวอีกแล้วแล้วอยู่ Super low นะผม เนี่ย สิ่งแรกที่เราก็มาจุดก่อนก็คือไฟนะผมไฟใครอาจจะเห็นว่ากล้องผมกากหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับนี่คือไฟ และเราก็เริ่มจุด ครับผมครับไฟก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยนะผมอาจจะมีการ time skip หน่อยนะผม เพราะไฟมันร้อนแรงอย่างกับไฟไฟมันร้อนแรงอย่างกับไฟซึ่งเมนูวันนี้เราก็ต้องใช้นมนะครับผมใช้นม แกะนมยัดนมเข้าไป อาจจะยัดนมแบบน้อยหน่อยนะครับ ยัดไปประมาณนี้ เก็บไว้แดก แล้วเราก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับใส่น้ำไป นี่ใส่น้ำแบบนี้พอ พอเราได้น้ำแล้วใช่ไหมครับผม พระเอกของเรา มาม่า นิชินนะครับผมเราก็ใส่ไปอันนี้เลยนะครับสองอัน ประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราใส่ไป มันก็เป็นอันนี้ภาพอาจจะมัวหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม นี่มันก็เป็นประมาณนี้ ให้เราเอาฝาหม้อมาปิดได้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแต่การใส่เครื่องปรุง เดี๋ยวเรากลับมาใส่เครื่องปรุงกัน ซึ่งตอนนี้เราก็ นำเสร็จเรียบร้อยนะผมเดี๋ยวเรามาคนกัน โอ้ย เดี๋ยวเราลองคอนเซ็ปต์กันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็คนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมเราก็ได้มาประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ลงลูกชิ้นอีก ประมาณนี้ก็ก็เสร็จแล้วนะผมก็ก็ขอให้มื้อนี้ทุกคนอร่อยนะผม เดี๋ยวเราก็มาลองกินกัน นี่เดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันนะผม นี่มีฮอทดอกด้วยลองชิมกัน มันตะเล็กกระต๊อกอ่ะครับ ลองดูเนี่ย อร่อย นี่นะ อืม ลืมใส่นี่ เครื่องหมูลูกเอกอืม ความขาว ก็กินยั่วใครก็ขอโทษด้วยครับผม ไหนเนี่ยอร่อยมาก ก็ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินข้าวอย่างอร่อยถ้าใครนอนอยู่ก็ขอให้นอนหลับฝันดีถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีความสุขนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็เป็นไรเพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีคลิปลง คลิปโกยคลิปเกมเหรอเดี๋ยวก็กลับมาไหลๆมาเรื่อยๆครับผม ไว้เจอกันกับคำนี้ My Say Goodbye อย่าลืมไปเชอร์การ์ดครับ